สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครบรอบ หนึ่ง ปีไปหมาดๆนะครับเมื่อวันอังคารที่ผ่านมากับเหตุสลดที่ประเทศฟิลิปปินส์นะครับที่มีนักท่องเที่ยวชาวฮ่องกงโดนยิงเสียชีวิต แปด ราย แต่แม้ว่าจะผ่านมาแล้ว หนึ่ง ปีนะครับบรรดาญาติของผู้เสียชีวิต รวมทั้งผู้ที่รอดชีวิตก็ยังคงตามหาความยุติธรรมกับรัฐบาลฟิลิปปินส์อยู่ครับ
ใช่ค่ะ นั่นก็เป็นเพราะว่าเหตุการณ์ในครั้งนั้นนะคะ ญาติญาติของผู้เสียชีวิตนั้นมองนะคะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ แล้วก็รัฐบาลเองนั้นมีความล่าช้าหรือว่าปฏิบัติงานรับมือกับเหตุวิกฤตนั้นค่อนข้างจะผิดพลาดทำให้มีตัวประกันนะคะ เสียชีวิตมากถึง แปด รายด้วยกันจากเหตุการณ์นะคะของที่มีนายตำรวจนายหนึ่งนะคะ ซึ่งโดนไล่ออกเนี่ยจับนักท่องเที่ยวชาวฮ่องกงไว้บนรถบัสนะคะ ทั้งหมด ยี่สิบห้า คน แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเสียชีวิตไป แปด คนนะคะ ญาติๆของผู้เสียชีวิตเนี่ยก็ยังคงทวงถามนะคะ ขอเพียงคำขอโทษอย่างเป็นทางการจากประธานาธิบดีเปนิโนอาคิโน แต่ว่าล่าสุดเนี่ยทางประธานาธิบดีเปนิโนอาคิโนเองก็ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยจะอยากจะออกมากล่าวขอโทษสักเท่าไหร่
ครับที่จริงแล้วประธานาธิบดีอาคิโนนะครับก็ออกมาบอกว่าจริงๆแล้วเขาก็รู้สึกเสียใจอย่างมากกับเหตุการณ์ครั้งนี้ แต่ว่าจะไม่ขอโทษอย่างเป็นทางการครับเหตุผลของเขาคือว่าเขาไม่คิดว่ารัฐบาลแล้วก็ประชาชนฟิลิปปินส์ทุกคนเป็นคนผิดนะครับเขาก็ได้เทียบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ประเทศนอร์เวย์ด้วยว่าจริงๆแล้วคนที่ผิดก็คือคนที่ก่อเหตุคนเดียวนั่นแหละเพราะฉะนั้นก็ไม่ควรที่จะนำความผิดนี้มาลงให้กับรัฐบาลรวมถึงชาวฟิลิปปินส์ทุกคนครับ
อืม และญาติๆนะคะก็ยังคงรอคอยความหวังอยู่นะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่มีการดำเนินคดีอาญากับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นจากการรับมือกับเหตุวิกฤตในครั้งนี้เลยนะ คะ
It has been one year,
โดยเจ้าหน้าที่ระดับสูงของทางด้าน
and
ตำรวจเนี่ย ก็ถูกปลดจากตำแหน่งเพียงแค่คนเดียว
and we, we really hope that in the near future
ฟิลิปปินส์ เองเขาก็ยืนยันว่าเหตุการณ์ที่ตำรวจฟิลิปปินส์ยิงเข้าไปในรถบัสนั้นไม่ได้มีส่วนทำให้ตัวประกันเสียชีวิตนะคะ
there, there is some progress from the Philippine government on.
แต่ว่าผลการสอบสวนเบื้องต้นของตำรวจฮ่องกงนะคะ สรุปว่าความผิดพลาดของตำรวจนั้นอาจจะมีส่วนทำให้นักท่องเที่ยวทั้ง แปด คนเสียชีวิตค่ะ
และหลังจากเกิดเหตุนะครับตำรวจของฟิลิปปินส์ก็ตื่นตัวเพิ่มมากขึ้นนะครับมีการตั้งหน่วยตำรวจพิเศษขึ้นมาครับที่ชื่อว่ากองกำลังตำรวจเพื่อรับมือในสถานการณ์วิกฤตหรือว่า ซี เอ เอฟ หน่วยนี้นะครับมีทั้งหมด สองร้อย คนแล้วก็คัดมาอย่างเรียกได้ว่าอย่างเข้มงวดเลยนะครับจากทุกๆหน่วยไม่ว่าจะเป็นกองทัพอากาศหรือกองทัพเรือก็มาอยู่ในหน่วยนี้แล้วก็เริ่มมีการฝึกซ้อมแล้วด้วยนะครับที่หาดซูบิกใกล้กับกรุงมะนิลาและช่วงที่ซ้อมนั่นเองก็มีชาติที่เข้ามาสังเกตการณ์ด้วยไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลียนิวซีแลนด์หรือว่าสหรัฐอเมริกาครับ
ค่ะ และเหตุการณ์ในครั้งนั้นนะคะ ก็ยังส่งผลทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างฮ่องกงแล้วก็ฟิลิปปินส์นั้นเนี่ยมันก็ลดน้อยถอยลงไปด้วย จนถึงตอนนี้นะคะ หนึ่ง ปีผ่านไปก็ยัง ไม่มีทีท่าว่าจะดี
Survivors is due to return on a special charter flight later today,
ขึ้นนะคะเพราะว่า ฮ่องกงเอง ยังไม่ยอมยกเลิก
but several other victims are too seriously injured to fly home yet.
คำเตือนห้ามเดิน ทางไปฟิลิปปินส์หากไม่มีเหตุจำเป็นฉะนั้นด้วยคำเตือน
The Chinese embassy in Manila also said that several of the victims will have to stay in Manila for a longer period to undergo autopsies pursuant of death certificates.
นี้นะคะก็เลยทำให้ บริษัททัวร์ ในฮ่องกง นั้นไม่สามารถที่จะขายแพ็กเกจท่องเที่ยวไปยัง ฟิลิปปินส์ได้ นักท่องเที่ยว
A delegation from the Philippines met with Hong Kong leaders Thursday.
จากฮ่องกงไป ฟิลิปปินส์นะคะ ก็เลยลดลงไปส สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากเมื่อปีที่แล้วค่ะ โดนัลด์ซังนะคะ ซึ่งเป็นหัวหน้าคณะผู้บริหารเขตปกครองพิเศษฮ่องกงก็บอกนะคะว่า
Compile the report
จะไม่ยอม ยกเลิกคำเตือนนี้นะ
and make a full account of it and let Hong Kong know, let Hong Kong people know what actually transpired.
คะ จนกว่า ฟิลิปปินส์เองเนี่ยจะ มีมาตรการที่มีประสิทธิภาพเพียงพอในการที่จะปกป้องนักท่องเที่ยวจากฮ่องกงค่ะ